ข่าวนี้ต้องบอกว่าแทบไม่น่าเชื่อนะครับอดีตอธิการบดีของมหาวิทยาลัยดังครับถูกมิจฉาชีพหลอกลงทุนโดยใช้อุบายให้ข้อมูลเฟกนิวส์ครับก็สูญเงินไปกว่า สามสิบแปด ล้านบาทหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตือนนะครับว่าให้ระวังเฟกนิวส์ครับที่เป็นรูปแบบของการหลอกธุรกิจลงทุนนะครับคดีนี้ครับธนาคารพบเงินถูกถอนออกจากบัญชีของผู้เสียหายกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับจึงอายัดเงินไว้พอตำรวจไปเตือนตอนแรกทางอดีตอธิการบดียังไม่เชื่อครับบอกว่านำเงินไปลงทุนเทรดหุ้นโดยได้ข้อมูลว่าลงทุนธุรกิจส่งออกไทยมีปัญหาแต่ถ้าไปลงทุนกับแพลตฟอร์มนี้จะให้กำไรสูงกว่าก็เลยเชื่อสนิทใจครับเคราะห์ดีที่ตำรวจยังอายัดเงินได้กว่าสามล้านบาทจากสามสิบแปด
บางท่านก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย ก็เชื่อว่า จะเป็นกลุ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะ ที่จะมีการเดี๋ยว เดี๋ยวซื้อบิ๊กบ๊อบด้วยกันนะซึ่งบิ๊กบ๊อบต้องใช้คนจำนวนเยอะ คนเดียว
ล้านบาท
ตั้งเดียวซื้อไม่ได้
เตรียมเอาผิดบัญชีม้าที่กดเงินสดในหลายจังหวัด
ต้องรวมกลุ่ม ซื้อพร้อมกัน
สอดคล้องกับข้อมูลของนายวุฒิไกรลีวิริยพันธ์ครับปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวตอนหนึ่งในปาฐกถาพิเศษสัมมนาใหญ่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า เตือนนะครับว่าขณะนี้ในโลกโซเชียลมีเฟกนิวส์เผยแพร่ข้อมูลที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนเช่นสินค้าไทยที่แข่งขันได้ระดับโลกมีความต้องการลดลงไม่ดึงดูดและพัฒนาเทคโนโลยีสินค้ามาทดแทนได้หรือว่ากลุ่มสินค้าที่เคยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงตอนนี้กลับลดลงครับหรือว่าการส่งออกของไทยในครึ่งปีหลังจะเข้าสู่ขั้นวิกฤตซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับมาจากการจงใจปล่อยเฟกนิวส์เพื่อหลอกคนไปลงทุนกับกลุ่มมิจฉาชีพครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ